ดูท่าคนป้อนซะก่อน
เออ
โอเคครับ
ตั้งใจมากเออเออ
อย่างกับตัวกบเลย
เออมือด้วย
เอ อเอาเอเอด้วยลูก
เอเอด้วย
เออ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 หลอนนั่นก็บ่ยากเลยฮะ
อืม อ่า
พันยกขึ้นนิดนึงยกขึ้นนิดนึง
คิดถึงสภาพแบบจูงน้องไปโรงเรียนเด้อ
นั่นแหละ
เอจับนี่
ทีนี้เออ
ยูยุจับนี่
เอาให้นุ่นจับเหมือนนาโร่เร็ว
นี่จับนี่
สูงสูงแบบนั้นอ่ะ
จับนี่
ไม่จับ
นิ้วเดียว
สองจับทั้งมือเลยลูกจับจับเยอะๆเลย
จับทั้งมือลูก
จับเหมือนที่ยูจับที่บ้านอ่ะ
จับทั้งมือ โอเค
โอเค
ไป
ป้อนเลย อ่าแล้วก็ยกไว้อย่างนั้นแหละดูน้องด้วยว่าน้องกินหรือเปล่า
อ่า ยกไว้เงี้ย
โอเคค่ะ
ดูเนาะ
ถ้าคนให้เนาะเอ็นดูเอ็นดู
โอ้ ยสมาคมฟันน้ำนม ลูกเอ้ยอ่ะลูกอ่ะเอ้ยเอ็นดูอ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะจับนี่ลูก
อ่าจับเหมือนนาโร่เหรอนาโร่สอนให้จับอยู่อะลูก
นี่ นี่ก็ไม่ดูดเลย
พี่ยูจีนป้อนนมคาโลเหรอครับ
อืม
เก่งจังเลย
อหย่างเนอกข้างนอก
เก่งจังเลย
อ่ะจับนี่ลูก
เออ
อันนี้จับนั่นแหละ
ต้องก้มลงไปอีก ก้มลงไปอีกลูกอ่ะ